อ่าสวัสดีครับผมมาดูอีกหนึ่งอาการนะครับ นี่ครับยกคีบไม่ได้ ล้อหน้าเลี้ยวไม่ไปนะครับผมเป็นหกสี่ศูนย์นะครับคันนี้ นี่ครับมันเป็นปั๊มตัวเดียวนะครับผมที่ติดพวงมาลัยนะครับ มันจะเป็นเพลาขับ พี ที โอ ตรงนี้ครับผม มันจะมีสามท่อนด้วยกันนะครับ นี่โซเฟอร์ครับผม คนขับโซเฟอร์ คันนี้เป็นหกสี่ศูนย์นะครับผมเป็นเพลาเดียวนะครับ นี่ครับจะเป็นปั๊ม เป็นกองใหญ่นะครับผมรุ่นนี้ จะใช้ปั๊มปั๊มตัวเดียวกันที่ปั่นพวงมาลัยจะมีสองท่อนนะครับ มันจะเป็น เพลาส่งกำลังของ พี ที โอ นะครับผมตัวนี้ มันจะมี อีกท่อนหนึ่งจะมีสามช่วงนะครับผมแล้วก็อีกท่อนหนึ่งแล้วก็ตรงท้ายนะครับผม อ่า ถ้ามันรูดตรงไหนเดี๋ยวผมจะบอกอาการให้นะครับถ้าการล้อหน้าเลี้ยวไม่ไปนะครับผม มันจะรูดตรงกลางท่อนคลัตช์เลยนะครับผมตรงนี้นะครับ นี่ครับจะตัดท่อนคลัตช์ดูนะครับผม มันจะรูดตรงที่สวมสายไฟวินนะครับผมตรงนั้นเลย โอเคนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กลุ่มต่างๆนะครับผม เดี๋ยวมาถอดกันนะครับถอดรื้อลงมาเสร็จนะครับผม อาจจะถ่ายคลิปยาวให้ดูนะครับคันนี้มีปัญหาเรื่องระบบไฮดรอลิกเป็นอัมพาตนะครับ ต้องได้ตัดท่อนนะครับตัดท่อนคลัตช์แล้วก็ยกฝาไฮขึ้น มันจะมีปลอกสามช่วงที่ผมบอกนะครับ ปกติถ้าเป็นรุ่นอื่นนะครับมันจะรูดตรงนี้ครับผมถ้าปั๊มขาวไม่ทำงานนะครับ มันจะมีเพลาที่เป็นเพลาปั่น พี ที โอ อ่าตัวนี้นะครับผมที่ผมถอดมาเห็นไหมครับ ตัวนี้นี่ครับ อ่ามันจะรูดตรงนี้ อ่าแต่ตัวนี้ไม่รูดครับผมมาแปลกนะครับ ปกติถ้าปั๊มขาวไม่ทำงานจะเป็นแบบนี้นะครับผม อ่า ที่เคยทำมานะผมตามประสบการณ์ แต่ตัวนี้เขาต่อไอ้เฟืองตัวนี้มันจะเป็นรถคีบครับผม เดี๋ยวผมเอาให้ดู นี่ครับมันจะเป็นแบบนี้ นี่มันจะเป็นแบบนี้ นี่ครับ ที่เขาไปติดตั้งคีบแล้วเขาเชื่อมต่อปกติมันจะมีปลอกตัวยาวเลยนะครับผม เป็นปลอกแปลงไม่ต้องใส่ตัวนี้นะครับผมไม่ต้องใส่เฟืองกะลาตัวนี้ มันจะเป็นตัวยาวที่เป็นแท่งมาแล้วก็ไม่มีตัวนี้ อาจจะเป็นเหล็กเหนียวที่ชุดแปลงของเขามีครับผมติดตั้งรถคีบนะครับมี นี่ครับ อะไหล่นี้ลูกค้าไปซื้อเองครับผม ซื้อมาผิดตัวด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นหกพันครับผม เห็นไหมครับเฟืองข้างในจะไม่เหมือนนะครับผม อ่าตัวนี้มันจะใหญ่เห็นไหมครับมันจะไม่เข้าเลย เดี๋ยวผมถ่ายให้ดู นี่มันจะไม่เข้า อ่า เจ๊ต้องได้ไปเปลี่ยนแล้วครับผมเห็นไหมครับ ตัวนี้ตรงรุ่นครับผม ตรงรุ่นเป็นของ หกหนึ่งศูนย์หกสี่ศูนย์นะครับผมตัวเดียวกันนะครับ นี่ครับ ชุดตัดท่อนก็จะมีแบบนี้ครับผม ตัวนี้แตกนะครับ ลูกปืนกรงนก ตัวนี้ที่มันเสียหาย ก็เลยได้ตัดท่อน นี่ครับแบบนี้ หกสี่ศูนย์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมเหมือน ที เอส นะครับ ตัวเดียวกันจะมีลูกปืนกรงนกจะไม่ทำเป็นบ่าบูทเหมือน หกพัน นะครับแต่มันแปลงได้ครับผมอ่า อ่าอยากได้เดิมๆก็ต้องเป็นแบบนี้ยกชุดมาอ่าโอเคจบมันจะเป็นแบบนี้ อ่าถ้ามีปัญหาเรื่องที่ผมลงคลิปให้ดูนะครับ ติดเครื่องแล้วมีเสียงดังอ่าเสียงเฟืองหอนมันจะเป็นตัวนี้ครับผม ที่ผมลงคลิปเป็นประจำให้ดูนะครับ นี่ครับลูกปืนพวกนี้แตกง่ายนะครับผม นี่ครับปัญหามันอยู่ตรงนี้เมื่อวาน อ่าเฟืองตัวนี้ล้มเห็นไหมครับถ่ายให้ดูใกล้ ต้องเปลี่ยนทั้งแท่งเลยนะครับผม อ่าข้างนี้ไม่มีชุดตัดต่อนะครับแต่ข้างนี้มีนะครับผม เห็นไหมครับเขาตัดต่อมา นี่ ต่อมายังใหม่ๆเลย อ่า แต่มันใกล้จะสึกเหมือนกันเห็นไหมครับ มันใกล้จะสึกแล้ว ก็เลยตัดปัญหาทีเดียวยกชุดเลย ตัดท่อนลงมาแล้วก็เจียซุมขาดทำให้เรียบร้อย อ่าไม่ได้เสียค่าแรงอีกนะครับผม ครับปัญหา แต่อะไรนี่ต้องไปเปลี่ยนนะครับผมอ่าให้เจ้าของรถซื้อมาเองตัวนี้ใช้ได้แต่ตัวนี้ต้องไปเปลี่ยน ที่เป็นแท่งยาวไม่ต้องไปแปลงแบบนี้ครับผม เห็นไหมครับไม่ต้องไปแปลงแบบนี้ โอเคนะครับผมปัญหามันมีอย่างนี้นะครับ ที่ระบบไฮดรอลิกเป็นอัมพาต นี่ครับเดี๋ยวผมถ่ายข้างหลังให้ดู อ่าถือว่าทำครั้งเดียวจบไปเลยนะครับ ถ่ายให้ดูข้างหลัง นี่ครับ ถ้าเป็นคีบออยมันจะรูด ตรงปอกนี้ครับผมมันจะมีปอก เห็นไหมครับตั้งอยู่ข้างบนนะ ที่เป็นปอกอ่าติดบังโคลนนะครับ มันจะมีปอกสวมแบบนี้ บางทีมันก็รูดตรงนี้ครับผมที่ปั๊มไม่ทำงาน ไอ้ตัวนี้มันจะเชื่อมโยงมาจาก ไฟวินนะครับผมจากกำลังเครื่องเป็นเพลากำลังเลยนะครับ ที่มันปั่นมันมีตัวต่อสามช่วงที่ผมบอกนะครับผมโอเคครับผมประกอบ กำลังไล่ประกอบนะครับนี่ครับมันจะมีเฟืองลอยแบบนี้ครับผมเห็นไหมครับ เฟืองลอยที่เป็นตัวขับพีโอปกติมันจะเป็นเฟืองกะลานะครับผมแต่ไอตัว หกสี่ศูนย์มันไม่มีครับผม มันไม่มีก็เลยได้แปลงเอาตัวเดิมแล้วก็ใส่ปลอกแบบนี้เอาปลอกหกพันมาใส่ปกติมันจะเป็นปลอกของหกพันนะครับผมเฟืองมันจะเล็กกว่านี้ ไอเฟืองลอยตัวขับนี่มันจะจะเล็กนะครับผมไอหกพันมันจะใหญ่นะตัวนี้มันจะใหญ่ขับปั๊มขาว ลองไปเทียบดูนะครับผมตัวนี้จะใหญ่เป็นลูกปืนกรงนก ตัวหกพันนะครับไอตัวหกสี่มันจะเล็กอ่า ไอเฟืองตัวนี้มันจะยื่นออกมาไกลแล้วก็ตัวนี้จะเข้ากัน มันจะเหมาะกับพอดีนะครับผมกับเฟืองตัวนี้นะครับเป็นเฟืองร่วมเฟืองลอยนะครับผม นี่ครับแปลงแบบนี้นะครับผมปกติมันก็มีชุดมาอย่างนี้เลยนะครับผม อาจจะตัวนี้อะไรมันหมดก็เลยแปลงให้แบบนี้เอาเฟืองตัวเดิมนี่ครับกลึงล้างให้เรียบร้อย อ่าแบบสมบูรณ์นะครับผม นี่ครับ นี่ก็มีน้ำเข้าด้วยนะครับผมเห็นไหมครับขาวๆล้างท่อนท้ายให้ด้วยเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับผม นี่ครับมันจะเป็นแบบนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นปั๊มคีบนะครับ ที่จะใส่ให้นะครับ กำลังไล่ประกอบครับผมนี่ครับ ไล่ถอดเกียร์ขึ้นยกขึ้นเมื่อกี้ครับผมไล่ทุกอย่างเช็คให้ก็จะใส่พวกถังน้ำมัน ชุดพวงมาลัยครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวประกอบเสร็จไล่ดูอีกทีครับผม ติดเครื่องเทสนะครับผม ไป อ่า เรื่อย เอาเรื่อยๆเรื่อยๆเอาลงเรื่อยๆเรื่อยๆเอา อ่า จบเรียบร้อยนะครับผม หกสี่ศูนย์นะครับ อ่าเดี๋ยวทดสอบให้ดูครับผมนี่ครับระบบไฮดรอลิก กลับใช้งานได้ปกตินะครับ อ่า เห็นไหม อ่า ล้อหน้าทำงานเรียบร้อยนะครับผมปกติ ปัญหาเป่าเผาลวดนะครับผม นี่ครับอ่ายกขึ้นยกลงครับยกขึ้นยกขึ้น อ่า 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 เบาเครื่องนะครับผมไม่ได้เร่งนะครับ ถ้าเร่งก็จะเร็วกว่านี้ อ่า เรียบร้อยครับผม ดับเครื่องก่อนนะครับ อ่าจบไปหนึ่งคันครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม เป็นหกสี่ศูนย์รถคีบนะครับผมแปลงเป็นตักมันนะครับนี่ลานมันเห็นไหมครับ อ่าจบไปรอบบ่ายนะครับผม หรือเกียร์ทั้งแถบเลยนะครับผม นี่ครับเปลี่ยนเพลา พี ที โอ แล้วก็แปลงชุดเฟืองนะครับผมรุ่นนี้มันจะไม่มีขายนะครับ เป็นหกสี่ศูนย์ทั้งหกพันนี่มีนะครับชุดแปลงเขามีขาย แต่ตัวนี้เราต้องแปลงเอาคือเงานะครับผมเอาตัวเดิมมาตัดต่อนะครับ โอเคนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผม โอเคนะครับขอลาไปก่อนนะครับผม